สวัสดีครับ วันนี้ Tira Mobile วันนี้ครับจะมาสอนวิธีตั้งค่าปุ่มกดกลับนะครับโทรศัพท์ฝั่ง Android ครับยี่ห้อ อย่างเช่นนะครับ realme OPPO Vivo บางรุ่นนะครับหรือว่าจะเป็นมือถือรุ่นเก่าครับของ Samsung ที่ปุ่มกดกลับมันเสีย อย่างเช่นพวก เจ เจ็ด เจ เจ็ด Prime ครับตระกูลที่มีปุ่มตรงกลาง ปุ่มกดกลับปุ่มโฮมมันเสีย ไม่อยากซ่อมครับ มาดูวิธีการตั้งค่าปุ่มกดกลับได้เลยครับ มาเริ่มกันได้เลยครับ ขั้นแรกครับเข้าไปที่ Play Store เลยครับ ให้เราเลือกแอปตัวนี้นะครับ Navigation Bar ครับสีเขียวนะครับ แอปนี้ครับใช้งานง่าย มีปุ่มทั้ง สาม ปุ่มให้เลือกใช้ได้เลยครับ ให้เราทำการโหลดแล้วก็ติดตั้งลงเครื่องเหมือนแอปทั่วๆไปนั่นแหละครับ นี่ครับติดตั้งได้เลย รุ่นที่เราสาธิตครับจะเป็น realme ซี สามสิบสาม ส่วนมาก realme ตัวถูกๆครับจะออกแบบปุ่มกดกลับสามเหลี่ยมไว้ทางซ้าย ไม่สามารถตั้งค่าแก้ไขในเครื่องได้ครับ พอติดตั้งเสร็จนะครับ ให้เราเปิดแอปขึ้นมา อาจจะมีโฆษณาบ้างนิดหน่อยนะครับ ไม่เป็นไร กด Agree ครับ เลือกไปที่ Go to Setting ตัวแอปนะครับก็จะเด้งไปที่การช่วยเหลือพิเศษ ต่อมาครับให้ติ๊กเปิด Navigation Bar ติ๊กเปิดไปทางขวาได้เลยครับ เลือกคำว่าอนุญาต ต่อไปเลือก Open Display Setting กดเข้าไปเลยครับ เครื่องก็จะเด้งเข้ามาเมนูแสดงทับแอปอื่นๆ ให้เราเลือกไปที่ Navigation Bar และก็ติ๊กเข้าไปเลยครับ แล้วก็เปิดอนุญาต ตอนนี้นะครับเป็นการเสร็จสิ้นการติดตั้งแอปการตั้งค่า แต่ว่าปุ่มกดกลับยังอยู่ฝั่งซ้ายเหมือนเดิมครับ สังเกตไหมครับ ต่อมาครับให้เราเลือกเข้าไปที่แอป Navigation Bar ครับ กดเข้าไปอีกทีนึง อาจจะเคลียร์แอปออกก่อนก็ได้ครับ แล้วก็เข้าไปใหม่ นี่ครับกดเข้าไปได้เลย อาจจะมีโฆษณานิดหน่อยครับ ไม่เป็นไรรออีกนิดนึง กดกากบาทออกได้เลยครับ ขั้นตอนต่อมาครับจะเป็นการตั้งค่าปุ่มกดกลับให้อยู่ฝั่งขวาครับเราจะอธิบายตรงนี้นิดนึงครับคำว่า High ก็คือคำว่า High ก็คือครับการตั้งค่าความสูงของทั้ง สาม ปุ่ม สามารถปรับ adjust ครับลองเลื่อนเข้าเลื่อนออกดูก็ได้ครับว่า สาม ปุ่มด้านล่างจะเปลี่ยนแปลงยังไงเลือกเอาตามที่เราชอบเลยครับ ส่วนของ Background Color ครับเราสามารถตั้งค่าเปลี่ยนสีได้ Button Color ก็คือปุ่มสามเหลี่ยม วงกลมปุ่มสี่เหลี่ยมครับ เราสามารถเปลี่ยนสีเป็นสีอื่นได้นอกจากสีขาว ก็เลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ จุดนี้ ตรงนี้แอดจะตั้งค่าปุ่มเป็นสีน้ำตาล พื้นหลังของแท็บทั้ง สาม ปุ่มครับแอดจะตั้งค่าเป็นสีขาว ต่อมาครับเลื่อนขึ้นไปอีกนิดนึงครับ ก็จะมีคำว่า swap back and recent สังเกตปุ่มสามเหลี่ยมกดกลับไหมครับ จะอยู่ฝั่งขวาแล้ว นี่ครับกดไปเลย แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ เรามาลองกดดูก่อนครับ นี่ครับได้แล้วครับ กรณีแอปหยุดทำงานหรือว่าแอปหายครับ ให้กดเข้าไปที่แอปของ Navigation Bar ปุ่มทั้ง สาม ปุ่มที่เราตั้งไว้ครับ ก็จะกลับมาเหมือนเดิม ถ้าไม่ชอบก็ถอนการติดตั้งแอปออกก็ได้ครับ ส่วนยี่ห้ออื่นครับทำเหมือนกันหมดทุกยี่ห้อเลยครับที่เป็น Android เราสามารถตั้งค่าทางซ้ายทางขวาได้หมดครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Tira Mobile ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ